คุณผู้ชมครับหลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยภาพสเก็ตของคนร้ายออกมานะครับเป็นมือวางระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์ทำให้ในตอนนี้เราเห็นรูปพรรณสันฐานของคนร้ายชัดเจนมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งมีบทวิเคราะห์ออกมาดังนี้นะครับ คนร้ายที่ก่อเหตุครับรูปร่างผอมเป็นเพศชายมีสัดส่วนความสูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ลักษณะใบหน้าก็จะคล้ายกันกับแขกขาวนะครับหรือคล้ายกับวัยรุ่นในโซนเอเชีย ส่วนแว่นตาที่สวมใส่นั้นเป็นแว่นตากรอบสีดำบางครั้งก็คาดแว่นตาไว้เหนือศีรษะครับ ทรงผมเป็นทรงรากไทรสีน้ำตาลลักษณะหยิกฟูแล้วก็ยุ่งเหยิงนะครับตำรวจคาดว่าอาจจะใส่วิกไว้ครับ ส่วนเสื้อยืดนั้นเป็นเสื้อยืดแขนสั้นสีเหลืองคอกลมครับมีลายกราฟิกดังที่ปรากฏแบบนี้ พร้อมทั้งสะพายเป้สีน้ำเงินเข้มนะครับในช่วงก่อนเกิดเหตุนี้เห็นชัดเจนว่าสะพายเป้ครับแต่ว่าพอหลังจากเกิดเหตุระเบิดแล้วเป้หายไปเนื่องจากว่าถูกวางเอาไว้ และตำรวจคาดว่าเป้ใบนี้อาจจะบรรจุระเบิดนะครับ ต่อมาครับเรามาดูกันที่แขนคนร้ายทั้งสองข้าง สวมผ้าพันแผลหรือว่าปลอกแขนตำรวจวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นการสวมใส่เอาไว้เพื่อปกปิดแผลเป็นหรือรอยสักนั่นเองครับ กางเกงที่คนร้ายสวมใส่เป็นกางเกงสามส่วนสีน้ำเงินนะครับและถ้าหากดูจากกางเกงดูจากเสื้อแล้วพบว่าหลวมโคร่งครับไม่พอดีตัวกับผู้ที่สวมใส่ ที่มือซ้ายของคนร้ายครับคุณผู้ชมก็จะถือถุงนะครับโทนสีขาวฟ้าแบบนี้นะครับ ส่วนรองเท้านั้นก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบโทนสีดำแดงครับนี่คือรูปพรรณสันฐานของคนร้ายจากภาพสเก็ตนะครับที่ทำให้เรานั้นเห็นข้อมูลชัดเจนมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ครับล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตั้งรางวัลนำจับมูลค่าหนึ่งล้านบาทสำหรับผู้ที่สามารถแจ้งเบาะแสเพื่อนำไปสู่การนำจับได้สำเร็จครับ